สายแรกของเราในค่ำคืนนี้ครับเราไปกันที่สายของพี่เปียก
จ้ะ
ปัจจุบันอายุ 43 ปี
ครับ
นะครับอยู่ที่มหาสารคามนะฮะ
จ้ะ
ว้าวอยู่ที่อำเภอเมืองด้วยมหาสารคามนี่ไม่ได้ไปนานแล้วนะจังหวัดนี้เนาะ
ผมเคยไปสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม
เออ
ครับ
เออแล้วนั่งรถนานมากตอนนั้นน่ะ
ครับผม
นะครับหนึ่งสายของพี่เปียกนะครับเป็น ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามเขาดู ชื่อเรื่องว่าอยากมาหา
ครับ
พี่เปียกอยู่ในสายละสวัสดีครับพี่เปียก
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
จ้าพี่เปียกตอนนี้อยู่มหาสารคามเนอะ
อ๋อครับผม
เอออากาศเป็นไงมั่งพี่เปียก
เออมันตอนนี้ว่าเย็นสบายอยู่แต่เขาเห็นว่า2
เหรอ
วันนี้จะหนาวขึ้น
ใช่ใช่พี่เดี๋ยววันที่เขาบอกว่าที่จะหนักๆวันที่17นะ
อืม
ใช่
ยังไงพี่เปียกก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
โหสุดๆเลยครับผม
เออ
ครับผม
พี่เปียกผมถามนิดนึงดิพี่ ในฐานะพี่เป็นคนภูมิภาคที่อยู่ในย่านนั้นเนี่ย พี่เชื่อเรื่องผีไหมผมพูดตรงๆผมถามตรงๆเลย
ครับ อ่ะ ครับ
เออพี่เชื่อไหมว่าเรื่องพวกนี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง
ผมเชื่อว่ามีจริงอ่ะแต่มันคงไม่เหมือนในหนังหรอกที่ว่า โอ้โหหน้าแหกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่ว่าเป็นร่างมันจะเป็นร่างดำๆซะมากกว่ามาหามาเห็นมาให้ได้กลิ่น
ประมาณอย่างนั้นใช่ไหม โอ้
มาให้รู้ว่าอยู่ใกล้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ผมว่ามีเรื่องที่จะถามพี่เปียกอยู่หลายเรื่องเลยพูดตรงๆ
ผมก็มีเยอะเลยครับ
<laughs> แต่ผมอยากจะ ให้พี่เปียกเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังก่อน
อ่าได้ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงป่ะพี่
ประสบการณ์ตรงครับผม
ผ่านมาประมาณสักกี่ปีพี่เปียก
เอางี้นะ
เออ
พ่อผมเสียปี38ประมาณ
โอ้โห
กันยาปี38
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ปี63
ครับ
ณตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก โอ้ยผมก็ไม่อยากจะบอกอีกอะ
อืมประมาณ19
<laughs>
20ประมาณนั้น
เออประมาณอย่างนั้น
ครับ
จ้ะพี่
คือประมาณม.4 ประมาณม.4
อ๋อครับ
พอพ่อผมเสียปี38เนี่ย
ครับ
มันเป็นช่วงน้ำท่วมสูงสุดพอดีเลย
ครับ
อ่ะก็ทำพิธีพอเสร็จไปจนถึง พอจะจบม.6 สมัยนั้นมันเป็นเอนทานอ่ะ
อืม
มันเป็นเอนทานสมัยที่ว่าเอนทานที่ต้องคุณต้องเอาคะแนนสอบของคุณอะไปแข่งกับคนอื่นเพื่อเข้าวิชาที่คุณต้องการที่เรียน
ครับ ครับ
เราก็ทำการทำโจทย์เอ่ยทำเลคเชอร์เอ่ยอ่านหนังสือสอบเอ่ยแงะมาดูนาฬิกาอีกทีมันก็ตี 1ละ
ครับ
อืม
อ่ะเรียบเรียงต่ออีกเพื่อให้นึกภาพออก
ครับ
ห้องที่ผมใช้อ่านเลคเชอร์ทำเลคเชอร์อยู่เนี่ย ด้านหลังอ่ะคือรั้วห่างจาก ตัวบ้านเนี่ย
ครับ
ประมาณสักเมตรครึ่งหรือ2 เมตร
อืม
ด้านข้างผมก็เป็นห้องครัว
ครับ
ถ้าผมเปิดประตูไปก็เป็นห้องโถงซึ่งเป็นห้องที่แม่ผมนอน
อืม ครับ
ก็อ่านหนังสือไปจนตีหนึ่งเอ้ยตีหนึ่งก็พอแล้วมั้งตอนเช้าเราก็ต้องไปเรียนอีก
อืม จ้ะพี่
แต่มันนอนไม่หลับก็มานั่งอยู่ปลายเตียงและด้านหลังนอกรั้วผมอะ
อืม
รั้วผมเป็นรั้ว ลวดหนาม
ครับ
มันจะเป็นถนนสี่แยกอยู่ด้านหลัง
อืม
และมีไฟส่องสว่าง
จ้ะพี่
ก็ไม่ง่วงก็นั่งมองไปเรื่อย
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือเป็นรูปร่างคนสีดำอะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้ลอยมานะ
อะฮะ
ไม่ได้ลอยมาเหมือนที่คนอื่นว่านะ
ครับ
เขาเดินมา
อืม
เดิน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  เดินมาตรงประตูหลังครัวผมซึ่งมันเยื้องกับห้อง ช่องหน้าต่างบานเกล็ดผมอะ
ครับ
ผมก็นั่งมองนะ ก็ถามว่าตอนนั้นกลัวไหมก็กึ่งกลัวอยู่
ครับ
แต่ก็อยากจะรู้ว่าเป็นใครที่คิดไม่ดีกับบ้านเราหรือเปล่าอะไรก็ว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ นั่งมองจนนาที เอ๊ะรูปพรรณสันฐานมันคล้ายๆพ่อเรานะ
อืม
อะฮะ
คล้ายๆพ่อผม
ครับ
ครับ
เพราะพ่อผมเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
ครับ ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ นั่งมองอยู่นาทีหนึ่ง
อืม
ทรงผมทรงเผ้าหุ่นทรงต่างๆนานา
อืม
พ่อเรานะ
เออ
ครับ
ผมก็เลย เดินเปิดประตูพัวออกไปเปิดประตูพัวไปนี่ก็จะเจอ ที่นอนของแม่ซึ่งเป็นแคร่ไม้
ครับ
แค่ไม้เนื้อแข็งนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ เราก็พูดกันว่า แม่พ่อมา
อืม
แม่ก็ถามกลับว่าเอาหนูก็เห็นเหรอ
อืม
เมื่อกี้เนี้ย พ่อหนูเพิ่งจะเอาหน้าชะโงก แนบมุ้งอ่ะ
อืม
จะมาหอมแก้มหลานอยู่เลย
เหรอ
อ๋อ
ก็คือคุณแม่เดี๋ยวนะ
แค่1 นาทีเนี่ยภายใน1 นาทีนะ
พี่เปี๊ยก พี่เปี๊ยกครับแสดงว่าคุณแม่เห็นก่อนแล้วใช่ไหมพี่
คุณแม่เห็นแล้วแต่คุณ อย่างว่าละผัวไม่กลัวเมียเมียไม่กลัวผัวแหละ
อะแน่นอนครับ
ครับ
อ้าวหนูเคยเห็นเหรอนี่คือประโยคที่ผมสะท้อนว่า ในเวลาเดียวกันเพียงเสี้ยวนาทีเนี่ย
อะฮะ
ครับ
เออ
แล้วผมก็เลยรีบเปิดประตูไปในห้องอีกทีหนึ่งเพื่อไปชะโงกหน้าดูที่บานเกล็ดผม
ครับ
ครับครับ
เขาไม่อยู่แล้วครับผม
อา
เห็นว่าแม่ว่าแกพยายาม จะมาหอมแก้มหลาน
อืมอือฮึ
ใช่พี่ เออ
แต่ในเฉพาะพอมาอยู่ที่สารคามนี่เขามีความเชื่อหนึ่งนะ
ครับ
อ้าวเออพี่
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นลหุโทษคือโทษเบาๆเนี่ย จะมียมบาล ยมทูตเนี่ย
ครับ
มาเฝ้าแค่คนเดียว
ครับ
ถ้าโทษหนักอ่ะ จะมาคู่คือสองตน
จ้ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นโทษหนักเลยแบบโอ้โห เอาง่ายจำลองภาพเอาเองแล้วกันว่าโทษหนักมันแปลว่าอะไร
ครับ
เขาจะมากันถึง3
อา
ตน เลยทีเดียว
ครับ ครับ
เพื่อให้คนเนี้ย กลับมาบ้าน
ครับ
ครับผม
เออ
เรื่องของผมก็คงมีอยู่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวนะพี่เปี๊ยก
พอตื่นเช้ามาฮะ
พี่เปี๊ยกผมถามก่อนตอนนั้นเนี่ยที่เห็นวิญญาณคุณพ่อทั้งตัวพี่เปี๊ยกเองคุณแม่เองเนี่ยโทษนะครับคุณพ่อเสียกี่วันแล้วตอนนั้นนะครับ
พ่อเสียเดือนกันยาปี 38แต่ที่ผมเห็นพ่อ
ครับ
มันเป็นช่วงสอบปลายภาค
ครับ
เทอมหนึ่ง
เออ
ของตอนม.6 มันก็น่าจะเป็นช่วงกันยาสิงหากันยาประมาณนี้
ครับ
ของปี40ป่ะ ก่อน
โอ้
38 39
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือคุณพ่อเสีย
40 40
คุณพ่อเสียไปแล้ว2 ปีแสดงว่าวิญญาณท่านยังไม่ไปไหนผมเลยก็ถามพี่เปี๊ยกว่าคนอื่นในบ้านเนี่ยนอกจากพี่เปี๊ยกคุณแม่แล้วคนอื่นเห็นไหม
อืม
มีไหม
ไม่มีพี่น้องคนอื่นไม่มีใครเห็นเลยครับผม
อ๋อ
ทั้งๆที่จุดธูปขอแล้วให้พ่อมาหามาเข้าฝันอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่มีใครเห็นมีแต่ผมกับแม่ที่เห็นสองคน
เออ
อ๋อ
และเห็นพร้อมกันด้วยในขณะเดียวกัน
แล้วที แล้วเห็นกี่ครั้งอะพี่หลังจากวันนั้นอะ
ครั้งเดียวเลยครับผม
แค่ครั้งเดียวเหมือนท่านอยากมาดูหลานใช่ไหมฮะ
ก็เห็นว่ามีมาเข้าฝันแม่อีกทีนึงว่าหนาว
อ่าฮะ
อา
ไม่มีเสื้อใส่
ครับ
ครับ
ทำบุญให้หน่อยแค่นั้นแหละ
อ๋อ
พี่เปียกถ้าเกิดว่าผมไม่มาลาบล้วงจนเกินไปคือที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านเสียชีวิตเพราะโรคภัยไข้เจ็บมาก
อ๋อ แกเป็นคนดื่ม
อ๋อโอเค
เข้าออกโรงพยาบาลไม่ว่าเล่นเลยครับเลือดเกี่ยวกับโรคตับเนี่ย
ครับ อ๋อ
อืม
ดูดน้ำออกจากตับก็จะเป็นก็ตับแข็งนะ
ครับ
อ๋อ
ดูดน้ำออกจากตับ3 รอบ 4 รอบ
ครับ
ครับ
แกก็ยังยันเดียยัน เอาไม้เท้าลงทุนไปกงตามร้านของชำอ่ะ
อา
ห่างออกไป100
อ๋อ
เมตร200 เมตรแกก็ไปแกชอบของแกนะ
ครับ
เออเอา
ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเหมือนกัน
เข้าใจ
ครับ
เออแล้ว
ห้ามก็แล้วอะไรก็แล้วก็เลยก็เอาที่พ่อชอบแล้วกัน
ครับ
พี่แล้ว
แกเสียตอนอายุประมาณ48
โอ้โฮก็ถือว่ายังไม่เยอะนะพี่นะ
ก็อายุน้อยอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่านอกคนต่างจังหวัดเนาะบางทีการดื่มการใช้ร่างกายในการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนักพอสมควร
ใช่
ครับ
ไม่ได้ทำทำไม่ได้บริษัทให้ออก
อืม ครับผมไปดื่มหนักอะเนาะ
ก็ดื่มหนักแกพกไปโรงงานด้วยซ้ำไป
อืม โอ้โฮ
อาจจะ พี่เปียกผมถามนิดนึงเด็ในช่วงพิธีศพอย่างเงี้ย ในยุคนั้นน่ะผมไม่แน่ใจว่าเขามีเมรุหรือยังหรือเขาต้องไป ฌาปนกิจที่ป่าช้า สุดเออใช่ไหม
ของผม ของพ่อผมเนี่ยมีเมรุแล้ว แต่มันเป็นเมรุที่ไม่ค่อยสมประกอบเพราะว่าน้ำมันท่วมสูงมากปี
อ๋อ
38นี่เป็นปีช่วงที่สระบุรีซึ่งติดแม่น้ำป่าสักเนี่ย
ครับ
น้ำมันท่วมสูง
ครับ
เอาง่ายเอวอะ
อา
เอวแล้วเวลาคุณจะแบกโลงเข้าไปเผาอะ
อืม
แล้วพระดึงสายสิญจน์น่ะ
ครับ
เพื่อขึ้นอัญเชิญขึ้นเมรุหรือแม้แต่พระ
ครับ
จะเดินบันไดเมรุขึ้นไป รับผ้าไตรเนี่ย
อา
ค่อนข้างยากเลยนะ
เออ ไม่แล้วในยุคนั้นเขายังมีพิธีที่ผมเคย
มี
ได้ยินมา คือช่วงที่ก่อนที่จะเผาศพเนี่ยเขาต้องเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
มี
ไปวางที่หน้าศพแล้วก็ต้องใช้ ปากคาบผ้าเช็ดหน้านั้นผืนนั้นขึ้นมาหรือเปล่า
อันนี้ไม่เคยได้ยิน
พี่ทำไหม ถ้าตอนนั้นพี่ทำไหม มีไหม
ไม่มี
หรอ
มีแต่ว่า พอเอาน้ำมะพร้าวราดหน้าพ่อแล้วอะ
ครับ
ผ้าเช็ดหน้าเช็ด
เออ
เช็ด
เช็ด
หน้าเช็ดคอ
อื
ครับ
แล้วเราก็เก็บผ้าเช็ดหน้านั้นไว้
มอาจจะ
หรือ
อ๋ออันนี้
อ๋อ
เลือกจะไม่เก็บก็ได้
มือเช็ด ครับ
ถ้าใครกลัวเขาไม่เก็บ
ครับ
เออ
แต่ถ้าใครเกิดเขารักเขาเก็บ เอาเพื่อเอาไว้ห่ออัฐิ
อืมอืม
อ๋อ
ตอนเช้า
อืมอืม
อืมอืม
แล้วแต่คนเชื่อมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ
เออเพราะผมเห็นบางพื้นที่เนี่ยก็ต้องก้ม ไปคาบผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น ที่วางไว้หน้าศพขึ้นมา สำหรับคนที่เป็นคนใกล้ชิดนะนั่นคือลูกหลาน เออ ผมเห็นเขาทำกัน
อือหือแต่ว่าที่บ้านพี่เปียกไม่ทำกันใช่ไหมฮะ
พี่
พี่เปียกสายหลุดพี่โก้
เออ
หลุดจากไอ้นี่
โอเค
ครับ
นะนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
ครับผม
นะครับเออ
พี่เปียกหน้าสายหลุดไปเพราะว่า ไฮบริดหลุดไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ฟังเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็เล่าได้นะคือจะรู้บอกว่าแค่คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเนี่ยมาหา
จริง ครับ
อืมอย่างพี่โก้เนี่ยอ่ะอย่างอุ้ยตกใจ
ก็ อะไรอ่ะ
หมาหอนเนี่ย
เว้ย
ก็คืออย่างพี่ชายพี่อ่ะก็ไม่มาหาเลย
แต่ เรื่องพี่เปียกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเตี่ย
ครับ
ถ้าพี่คือเจ้าขวัญเนี่ยคุณผู้ฟังครับด้วยความที่เขา อยู่ใกล้ผมมาก แล้วเขาก็จะรู้จากพี่น้องของผม
ครับ
เห็น พี่นิดอะ
อืม
พี่นิดตัวเล็กๆอะนะ
อือฮึ
ช่วงนั้นเนี่ยคือพี่นิดเนี่ยแกทำงานอยู่โรงงานพี่ขวัญแล้วเพิ่นว่าแกก็มีภรรยา
ครับ
เตี่ยเขาก็เลยให้มาอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นเนี่ย ไม่นานเนี่ย แกก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ชื่อไอ้เจ้าฝนนี่แหละ
อือฮึ
หลังจากนั้น ไม่กี่ปีเตี่ยก็เสีย
ครับ
แล้วช่วงนั้นพี่สะใภ้ผมเนี่ยเขาคลอดลูกใหม่ๆเขาก็นอนคือที่บ้านผมไม่ได้เป็นมุ้งลวดครับคุณผู้ฟังเป็นบ้านไม้สองชั้น
ครับผม
ครึ่งปูนครึ่งไม้ แล้วพี่ฝ้ายแกนอนอยู่กับลูก ในมุ้งจู่ๆเนี่ย พี่ฝ้ายแกก็ตะร้องตะโกนลั่นบ้านเลย
อืม
โอ้ยพูดแล้วขนลุกว่ะ แกบอกว่า เตี่ยมาหาหลาน
หึ
มาหาไอ้ฝน
อืม
คือตอนนั้นตอนที่เตี่ยเสียเนี่ยไอ้เจ้าฝนเนี่ยได้ไม่กี่เดือนหรอกพี่ขวัญ
อือฮึ
เด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
แล้วที่ศักดิ์เขาเห็นก็คือ เปิดประตูมาแล้วเปิดไฟไว้กลางบ้าน
ครับ ครับ
ไฟนีออนเนี่ยมันกระทบเข้าไปข้างในห้องแก
อะฮะ
และแกก็เห็นหน้าของเตี่ยเนี่ย แนบมากับมุ้ง
อ๋อ
แล้วพี่ฝ้ายก็นอนอยู่แกก็คิดว่าเป็นพี่นิดเป็นสามีแก
ครับ อืม
แกก็หันไปดูแกก็บอกอ้าวพี่นิดเพิ่งกลับเหรอ
ครับ อืม
ช่วงนั้นประมาณสักเกือบ5 ทุ่ม
ครับ
ผมก็นั่งอยู่ข้างล่าง ดูหนังกับแม่ แล้วก็ร้องลั่นบ้าน พอเดินเข้าไปปุ๊บผมก็วิ่งขึ้นมากับแม่
ครับ
บอกพี่เป็นไร
อืม
เตียมา ฮะผมบอกพูดไปเล่นนะผมเป็นคนกลัวผีอ่ะ ผมก็กลัวกลัว เสร็จแล้ว ก็ แกก็เล่าให้ฟังว่า เห็นเตี่ยเนี่ย
ครับ
ใส่แว่นคือเตี่ยมใส่แว่น
อืม
ถอดเสื้อ
อือฮึ
ใส่กางเกงแพรกางเกงจีนอ่ะ แล้วก็เอาหน้ามาแนบกับมุ้ง แต่ไม่ได้มองที่พี่ฝ้ายนะ
ครับ
มองไปที่ร่างของหลาน คือเหลนน่ะ คือไอ้เจ้าฝนนี่แหละ และแนบมาเนี่ยบอกตรงนะมุ้งแทบโยอ่ะ
อืม
แกบอกแกเห็นปุ๊บแกแบบอุ้มไอ้เจ้าฝนออกมาข้างนอกห้อง แล้วแกก็นั่งสั่นอยู่ข้างล่างผมก็เลยให้ไปอยู่ข้างล่างก่อนจนพี่ชายผมกลับมา
อืม ครับ
เขาก็ถามว่าเห็นจริงเหรอเห็นจริงๆ
อืม
เชื่อไหม ผมไม่กล้าขึ้นข้างบน
อ้าว
คือก็ผม
พ่อพี่น่ะ
ก็จริงพี่ขวัญแต่บางทีความรู้สึกเราอะ แล้วแกเป็นคนชอบปะแป้งอะและกลิ่นแป้งที่แกใช้อะผมก็เคยได้กลิ่นหลังจากแกเสียไปแล้ว
อืม
ผมเคยได้กลิ่นแล้วบางทีเราเดินสวนตรงบันไดเนี่ยมันเหมือนมีคนเดินสวนแล้วเห็นปลายเสื้อใช่ไหมที่เรารีดแล้วมันเป็น เนี่ยมันเหมือนมีคนเดินผ่านเฟบ
อืม
ลมก็ไม่มี แล้วอย่าลืมว่า พอเดินขึ้นไปแหงนขึ้นไปคลองขึ้นบันไดปุ๊บสิ่งที่จะเห็นก่อนเลยคือเสาตกน้ำมัน
อืม
แล้วพี่ชายผมก็ไปติดไปเอาไฟไปติดไว้ไฟสีเหลืองๆแล้วพี่ขวัญคิดดูคุณผู้ฟังคิดดูเถอะเป็นบ้านไม้เก่าๆแล้วพอเราแหงนมองหน้าขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ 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 ไม่ต้องอะไรหรอกเนี่ยน้องฝนที่อยู่โคโปรแกรมอยู่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ย
เฮ้ย ทำไม
เล่าให้ผมฟังแถวจรัญเนี่ย มีบ้านหลังที่เขาเช่าอยู่กับแฟน บ้านเสาตกน้ำมันใครก็อยู่ไม่ได้ มีฝนกับแฟนอยู่ได้แต่ก็เจอนะ
เอาเขาไม่กลัวเหรอ
เออไม่กลัวน้องไม่กลัว ทุกวันนี้บ้านหลังนี้น่าจะอยู่ด้วยฝนบอก
มีแฟนรายการคนหนึ่ง
อืม
ญาติ ให้ไปแบบคือเขาเบื่อกรุงเทพ
ครับ
<coughs> ญาติก็บอกว่าไปอยู่บ้านไหม
ครับ
ที่อยุธยา
อือฮึ
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็น
ครับ
ครึ่งปูนครึ่งไม้
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ได้นะที่นั่นนะมีเนื้อที่ทำสวนมีบ่อปลาทำไปอยู่ได้เลย
อืม ครับ
ไอ้เจ้านี้ก็ไปกับพ่อ เรื่องขวัญ เป็นบ้านร้าง
อืม
พอเป็นบ้านร้างไม่เท่าไหร่ ก็ไปนอนพอไปนอนเสร็จก็เดินขึ้นไปเก็บกงเก็บกวาดแล้วก็มีเชือกมันห้อยอยู่ แล้วก็พ่อเขาก็เลยไปดึงลงมาปีนไปดึงลงมาเสร็จก็โยนทิ้ง
อืม อืม
พอตกกลางค่ำกลางคืน ก็นอนกันเรื่องปกติมี3 คนพ่อแม่ลูก นอน พอนอนเสร็จ ก็มีคนเดินทั้งบ้านทั้งคืน
อืม
คือบ้านไม้เนี่ยเวลาคนเดินนะมันจะฟังชัดกว่าพื้นปูนอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะ พอหลังจากนั้น เช็คไปเช็คมา ก็เริ่มรู้จักไอ้คนแถวนั้นน่ะ เขาก็บอกว่า ไม่กลัวเหรอ ฮะ บอกกลัวอะไรครับ อ้าวแล้วเนี่ยโยนเชือกมาทิ้งเหรอ บอกทำไมครับ เนี่ยเชือกเขาผูกคอตาย
อืม
แต่เขาไม่ตัดไงเขาไม่ตัด
เออ
เขาพอเขาปล
เขาถือ
ดแล้วเขาก็เอาไว้ตรงขื่ออย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไอ้3 คนแม่ลูกเนี่ยก็นอนอยู่ข้างบนก็เป็นขื่อ
อืม
จนทุกวันนี้ไม่ได้อยู่แหละ อยู่ไม่ไหว
เดี๋ยวมีเนี่ยถามอย่างที่ผมบอกอะถามน้องฝนดูว่าบ้านที่อยู่ป่าเผื่อบางทีเนี่ยคุณผู้ฟังที่ฟัง Big Shock อยู่ เดี๋ยวเร็วนี้ครับอาจจะได้เห็นบรรยากาศของการออกไปนอกสถานที่ ผมจะลุยเอง
เฮ้ย
อ้าวไลฟ์สดผ่านทาง channel YouTube เลย BIGFM THAILAND
คุณจะไปเองเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่อยู่ในนี้ หรือว่าพี่จะไปเอง
คิดดูก่อน
อ่ะคุณผู้ฟังครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคืนนี้ฮะเรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับเรื่องแรกผ่านไปแล้วเรียบร้อยเป็นเรื่องของพี่เปี๊ยกกับเรื่องมีชื่อว่าอยากมาหา
ครับ
สามารถส่งข้อความมาโหวตกันได้นะครับพิมพ์ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อเรื่องชื่อคนเล่านะครับที่คุณชื่นชอบ
ครับ
นะครับส่งมาที่ 4221955 ลุ้นรับแมสจากน้องไลล่าครับ BNK48 1 รางวัล
ครับ
เราจะแจกให้1ท่านนะครับแล้วก็ส่วนรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่โทรศัพท์มาเล่าเรื่องผีกับเรามีโอกาสลุ้นเสื้อยืดจาก Big FM ตัวนี้1ตัว
อ
สวยมากผมบือกเลยครับในแชทสดตอนนี้ไลฟ์สดผ่านทางสตรีมมิ่ง
ม
YouTube นะครับ
ครับ
1ตัวนะ
อืม
สวยด้วยนะครับ นะฮะฝากด้วยแล้วกันแล้วก็ช่วงหน้าครับบอกเลยว่าใครเป็นแฟนคลับของเขาคนนี้ น้องกี้
น้องกี้
กู้ภัยเชียงราย
โอ้ก้า
รวมไปถึงน้องตะโก้ รถตู้ผีสิง วันนี้จะมาเล่าด้วย
ตะโก้ชุมพรนะ เฮ้ยขอบคุณมากเลย
นี่นะครับ